คุณผู้ชมครับจากกรณีก่อนหน้านี้ใน Facebook ของแพรรี่ไพรวัลย์วรรณบุตรได้มีการแชร์ภาพของรายได้จาก Facebook จำนวนเงินกว่า 17,000 ดอลลาร์สหรัฐซึ่งหากแปลงเป็นเงินไทยก็จะเท่ากับเงินกว่า 500,000 บาทพร้อมกับข้อความที่ว่าขอบคุณเจ๊มาลีกับลุงวุ้นเส้นนะคะเดือนนี้ด่าสองคนนี้ฉ่ำมากก่อนที่โพสต์ดังกล่าวจะถูกลบออกไปซึ่งต่อมาครับเรื่องนี้มันกลายเป็นดราม่าเพราะทางด้านของปวินชัชวาลพงศ์พันธ์ผู้ลี้ภัยทางการเมืองอยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้ออกมาโพสต์ข้อความแขวะแพรรี่ไพรวัลย์ว่าเห็นโพสต์นี้แล้วก็ต้องส่ายหัวในขณะที่สงครามผลิตผู้เสียชีวิตจำนวนมากอินฟูหลายคนอวดรายได้จากการโหมไฟชาตินิยมและความเกลียดชังน่าจะคิดถึงหัวอกครอบครัวที่ต้องสูญเสียบ้างดิฉันคิดว่าอินฟูต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมดิฉันไม่ได้เรียกร้องให้พวกเขาเป็นนางงามสันติภาพแต่อินฟูที่มีผู้ติดตามจำนวนมากสามารถหลีกเลี่ยงการใช้ภาษาที่ปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชังหรือดูถูกเหยียดหยามชาติอื่นๆอินฟูควรส่งเสริมให้ผู้ติดตามมีความเข้าใจที่รอบด้านและเปิดกว้างต่อวัฒนธรรมที่แตกต่างและควรเป็นตัวอย่างในการใช้เหตุผลมากกว่าความสะใจแต่นี่กลับกลายเป็นว่าคนตายมากขึ้นสามารถปั่นกระแสให้สูงต่อไปได้พร้อมกับตัวเลขในบัญชีซึ่งแน่นอนเลยครับว่าเรื่องนี้แพรรี่ไพรวัลย์ก็ออกมาโพสต์ข้อความตอบโต้กลับไปยังปวินโดยมีใจความว่าหล่อนนี่คือไม่ด่าใครเลยใช่ไหมปวินหล่อนก็ด่าเกือบทุกคนที่มีความเห็นตรงข้ามกับหล่อนเหมือนกันนั่นแหละค่ะแล้วก็ไม่ค่อยจะต่างกับดิฉันตรงที่ไม่เปิดให้ใครเข้าไปแสดงความคิดเห็นใน Facebook ของหล่อนเหมือนกันเอาจริงๆแคปชั่นเนี้ยดิฉันก็โพสต์เอาฮานะคะเพราะปกติดิฉันก็ลงคอนเทนต์ทั่วไปทั้งให้ความรู้ทั้งสนุกสนานตลกโปกฮาแล้วก็มีรายได้จาก Facebook ส่วนหนึ่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเดือนนี้ดิฉันด่าอีวุ้นเส้นกับอีมาลีเยอะหน่อยแล้วก็ต้องด่ามันจริงๆแหละค่ะเพราะมันคืออาชญากรสงครามมันคือเจ้าพ่อเจ้าแม่ fake news ที่ปล่อยข่าวทั้งโกหกคนเขมรทั้งใส่ความประเทศซึ่งดิฉันเกิดและอาศัยอยู่ตอนนี้คือก่อนจะเรียกร้องความสุภาพจากใครเรียกร้องจากตัวหล่อนก่อนเลยค่ะหรือหล่อนจะปฏิเสธว่าหล่อนไม่ใช่อินฟูในหลายโพสต์ที่ดิฉันพยายามจะพูดถึงกรณีการปะทะกันดิฉันพยายามจะพูดถึงประเด็นของผู้นำประเทศประเด็นของการพยายามรุกรานประเด็นของการพยายามปกป้องคนเขมรหลายคนยังออกมาพูดเพื่อประเทศของเขาดิฉันก็ต้องพูดเพื่อประเทศของดิฉันค่ะถ้าหล่อนจะมองว่าดิฉันเป็นชาตินิยมดิฉันก็ไม่ประดิษฐ์ประดอยคำพูดสวยหรูอะไรในการปฏิเสธหรอกนะคะดิฉันขอยอมรับเต็มหัวใจว่าใช่ค่ะเพราะดิฉันเป็นคนซึ่งมีประเทศให้อยู่อาศัยและโคตรเหง้าบรรพบุรุษดิฉันก็อยู่ตรงนี้มีหลายโพสต์ที่ดิฉันช่วยนำเสนอแง่มุมของความเห็นใจ เช่นการทำร้ายคนงานเขมรที่เข้ามาทำงานในประเทศของเราแต่หล่อนก็ไม่เลือกเอาไปแขวนขี้เกียจพูดกับหล่อนละแต่ดิฉันชอบคอมเมนต์นี้ขออนุญาตแปะไว้ให้หล่อนอ่านก็แล้วกันเวลาที่อาจารย์ด่าคนอื่นก็ด่าฉ่ำเหมือนกันแพรรี่เขาไม่ได้บูลลี่ประชาชนชาวเขมรสักหน่อยเขาด่าฮุนเซนกับมาลีตัวบุคคลใครก็ด่าทั้งนั้นล่ะเขาเกลียดเขาก็ด่าเขาด่าวุ้นเส้นไม่ได้เท่ากับบูลลี่เกลียดคนเขมรนี่ต่อให้เป็นทรัมป์ปูตินเนทันยาฮูคนไทยด่าหมดนั่นล่ะถ้าเกลียดว่าไหมล่ะคงไม่ต้องอธิบายมั้งว่าทำไมถึงเกลียดอาจารย์ก็โลกสวยดีคนเขมรโดนวุ้นเส้นฝังสมองให้เกลียดคนไทยตั้งแต่สมัยไหนแล้วมันก็ต้องมีกระตุกสติกันบ้างล่ะหรือจะต้องเอาแบบอาจารย์ไทยต้องเป็นสุภาพบุรุษไม่ตอบโต้ถึงแม้เขาจะทำผิดหลักมนุษยชนยิงพลเรือนประเทศอื่นอย่าไปด่าบูลลี่ประเทศอื่นถึงแม้เขาจะหาเรื่องยิงมั่วให้ฝั่งเขาเล่นปั่นข่าวเฟกไปเรื่อยไม่ด่าไม่บูลลี่ด่าบูลลี่แต่คนไทยด้วยกันเองก็พอถึงจะประเสริฐจะเอาแบบนี้จริงๆหรอ และล่าสุดครับแพรรี่ไพรวัลย์ยังออกมาโพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งครั้งนี้เรียกว่าร่ายยาวกันเลยทีเดียวโดยบอกว่าโพสต์สุดท้ายก่อนนอนแล้วนะคะในฐานะของกระเทยชาตินิยมคนหนึ่งใช่ค่ะดิฉันสนับสนุนการปกป้องอธิปไตยของชาติดิฉันให้กำลังใจนายทหารทุกคนที่เสียสละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องประเทศดิฉันด่าอีวุ้นเส้นฉันด่าอีมาลีเพราะดิฉันมองว่าสองคนนี้เป็นสารตั้งต้นของความรุนแรงโดยเฉพาะอีวุ้นเส้นซึ่งมักปลูกฝังความเกลียดชังให้คนในชาติของมันทั้งมีอำนาจในการสั่งให้คนไปรบและตายแทนมันได้จริงๆในการปะทะกันที่เกิดขึ้นครั้งล่าสุดและในการเชื่ออย่างสุจริตใจของตัวดิฉันเองว่ากองทัพของเราได้พยายามอย่างเหลือเกินแล้วที่จะใช้สันติวิธีในการอยู่ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านพยายามจะหาทางออกอันจะนำไปสู่การเจรจาและการหลีกเลี่ยงสงครามแต่กับภาพความบาดเจ็บสูญเสียของนายทหารชั้นผู้น้อยการยั่วยุที่ไม่จบสิ้นของประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้านการเริ่มต้นด้วยการสั่งปิดชายแดนการสั่งปิดปราสาทดิฉันถือว่าเรายืนอยู่บนหลักของการใช้สันติวิธีอย่างเต็มที่แล้วค่ะและดิฉันก็เห็นด้วยมาโดยตลอดแต่เมื่อมันมีเหตุการณ์เปิดฉากยิงมีการเพิ่มกำลังทหารของประเทศเพื่อนบ้านมีการใช้ความรุนแรงซึ่งเราไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นและทางกองทัพก็ตัดสินใจดีแล้วว่าเป็นทางเลือกสุดท้ายซึ่งเราจำเป็นต้องทำเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติตั้งแต่ตอนนั้นดิฉันคิดว่าไม่เพียงแค่ดิฉันคนเดียวเท่านั้นรวมถึงคนไทยหลายคนหรืออาจจะหลายสิบล้านคนคงมีความคิดไม่ต่างกันในทางที่จะส่งกำลังใจและสนับสนุนภารกิจของกองทัพเพื่อปกป้องบูรณภาพแห่งดินแดนหรือแม้แต่ความปลอดภัยของประชาชนแนวชายแดนอย่างมากถึงมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าดิฉันไม่ได้มีส่วนในการวางแผนเรื่องการรบไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจว่าจะทิ้งระเบิดตรงไหน ดังนั้นการจะมาพูดว่าดิฉันโหมสงครามจึงฟังดูเป็นเรื่องเพ้อเจ้อสิ้นดีค่ะใช่ค่ะดิฉันเห็นด้วยกับการปกป้องประเทศชาติจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ย้ำว่าเห็นด้วยกับการปกป้องนะคะเพราะดิฉันมองว่าเราไม่ใช่คนเริ่มและเราก็ไม่ได้รุกรานค่ะตลอดเวลาในช่วงที่เกิดการปะทะดิฉันพยายามกลั่นกรองข้อมูลและนำเสนอข้อเท็จจริงซึ่งดิฉันเห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อการรับรู้ความเป็นไปของสถานการณ์พยายามทำหน้าที่เท่าที่ทำได้ในการทั้งส่งสารในการทั้งแก้ต่างเพื่อชี้แจงและตอบโต้ข้อมูลเฟค news ซึ่งฝั่งตรงข้ามพยายามสร้างขึ้นมากมายไปหมด ดิฉันมีโทสะแน่นอนค่ะดิฉันไม่ปฏิเสธเลยอย่างที่ปวินพูดถึงโดยเฉพาะก็โทสะที่มีต่อผู้นำประเทศและผู้นำทางการทหารของกัมพูชาแต่ตัวปวินเองก็ควรจะต้องยอมรับทั้งความเกลียดชังและความมีอคติภายในจิตใจของตัวเองด้วยคือมึงตั้งคำถามกับกูก็ควรส่องกระจกตั้งคำถามกับตัวมึงเองความเป็นศาสตราจารย์ที่มีในตัวของปวินในหลายครั้งก็ไม่ได้ช่วยยับยั้งความอคติส่วนตัวที่ปวินมีต่อผู้อื่นนิสัยสันดานที่ชอบแขวะกับโพสแขวนด่าทอก็เป็นนิสัยที่ปวินมีและก็เห็นได้ทั่วไปไม่ต่างจากคนอื่นที่ปวินมักตั้งคำถามอย่างเป็นวิชาการไม่ผิดจากเคสรถตู้ที่มีเสียงชี้หน้าด่าผู้อื่นว่ากระเทยควรจะต้องมีเสียงตอบกลับไปว่ามึงสิอีกระเทยเช่นกันขอบคุณที่พยายามพูดถึงความเป็นเปรียญเก้าที่มีอยู่ในตัวของดิฉันแต่ดิฉันอยากจะแจ้งให้ทราบว่าดิฉันตระหนักถึงคุณวุฒิรวมถึงคุณธรรมภายในจิตใจที่ดิฉันมีอยู่ตลอดเวลาโดยไม่จำเป็นต้องรอให้คนแบบปวินมาเตือนสติให้แน่นอนค่ะว่าศาสนธรรมสอนให้ดิฉันมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมีความปรารถนาดีและความสงสารในการใช้ชีวิตของมนุษย์ทุกคนด้วยเหตุอันเป็นเช่นนี้ดิฉันถึงกล้าที่จะออกมาเตือนอินฟูหลายๆคนที่พยายามจะไล่ล่าทำร้ายแรงงานกัมพูชาที่อาศัยอยู่ในเมืองไทยทั้งไลฟ์สดใน TikTok ทั้งเขียนข้อความใน Facebook ถ้าดิฉันเป็นคนที่ไม่เข้าใจและไร้มนุษยธรรมอย่างแยกแยะไม่ได้แบบที่ปวินพูดถึงจริงดิฉันคงไม่นำอาหารหรือน้ำดื่มไปแจกให้กับคนงานชาวกัมพูชาที่สร้างบ้านให้กับดิฉันอยู่ทุกวันนี้แน่นอนค่ะแต่สงครามเป็นเรื่องของสงครามและใครก็ตามที่ในมือมีอาวุธทั้งมุ่งจะบีทาทำร้ายคนอื่นเขาก็สมควรจะต้องได้รับการป้องกันและตอบโต้ค่ะทั้งนี้เพื่อมิให้สิ่งที่เขาทำเป็นภัยคุกคามต่อผู้อื่นซึ่งล้วนเป็นชาวบ้านมือเปล่าซึ่งปรารถนาความสงบสุขและสันติภาพทหารคือเจ้าหน้าที่ในความรู้สึกของดิฉันและการจัดการกับภัยคุกคามก็เป็นหน้าที่โดยตรงของเขาดิฉันตระหนักและเห็นแก่ชีวิตรวมถึงความสงบสุขของคนมือเปล่าค่ะดิฉันจึงสนับสนุนการทำงานของทหารในการจัดการคนที่มีอาวุธอยู่ในมือถ้าดิฉันเห็นด้วยกับการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมและป่าเถื่อนจริงถ้าดิฉันไม่เคารพต่อชีวิตของผู้คนดิฉันคงไม่นำเสนอภาพของการที่ทหารไทยห่อร่างที่ไร้วิญญาณของทหารกัมพูชาและนำไปคืนให้ถึงชายแดนระหว่างประเทศคงไม่พยายามพูดถึงจำนวนของนายทหารที่เสียชีวิตและตั้งคำถามถึงอีวุนเส้นและอีมาลีเพื่อให้พูดความจริงและเคารพต่อการอุทิศตนเพื่อชาติของทหารเหล่านั้น เมื่อมีการทำข้อตกลงหยุดยิงดิฉันก็ไม่ต่างจากคนอื่นที่มีความรู้สึกดีใจที่ความรุนแรงได้ยุติลงดิฉันจึงเรียกร้องให้ผู้นำของประเทศกัมพูชาเคารพข้อตกลงและทำตามสิ่งที่ตัวเองได้สัญญาเอาไว้ดิฉันไม่เคยโพสต์เรียกร้องให้ทหารก่อสงครามนะคะอันนี้ขอยืนยันอีกครั้งความจริงคือสงครามเกิดก่อนที่กูจะแสดงความเห็นค่ะเพราะกูส่งกำลังใจให้ทหารในการทำหน้าที่ซึ่งเขามีภารกิจชัดเจนของเขาอยู่แล้วพอกูให้กำลังใจในการเสียสละของทหารกลายเป็นว่ากูเป็นคนโหมสงครามสร้างความเกลียดชังหากินกับชาตินิยมมึงก็พูดเหมือนว่ากูเนี่ยเป็นแม่ทัพภาคที่2ซึ่งสามารถสั่งให้ใครไปออกรบหรือไม่ออกรบได้พูดเหมือนว่ากูมีอำนาจสั่งให้เครื่องบินรบขึ้นไปบินรอบปราสาทตาเมือนธมในโพสต์ที่พูดถึงรายได้ดิฉันพยายามไม่แตะประเด็นอื่นเลยเพราะดิฉันต้องการประชดอีวุนเส้นกับอีมาลีเพียงเท่านั้นว่าการที่ดิฉันเสียเวลามานั่งด่าพวกมันสองคนไม่ได้ทำให้ฉันสูญเสียรายได้ซึ่งปกติดิฉันขายของประจำอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละค่ะเป็นเพราะว่าจุดยืนในเรื่องนี้ของดิฉันแตกต่างจากนักวิชาการบางคนจึงกลายเป็นว่าการโพสต์รายได้ของดิฉันถูกโยงไปถึงเรื่องการสูญเสียเรื่องการบาดเจ็บล้มตายซึ่งตัวของดิฉันเองก็พยายามเคารพมาโดยตลอดและพยายามที่จะไม่พูดเป็นเรื่องตลกก็ไม่มีอะไรมากกว่านี้นะคะแค่จะมาแสดงจุดยืนในความเห็นของตัวเองที่มีต่อการปะทะกันที่ผ่านมาว่าจุดยืนของดิฉันเป็นแบบนี้จุดแบ่งของดิฉันอยู่ตรงนี้ซึ่งต่อให้ใครจะยังด่าทอดิฉันก็ตามแต่ดิฉันก็ยังเคารพในจุดยืนของดิฉันที่ดิฉันเลือกและตัดสินใจด้วยตัวเองส่วนเรื่องที่ปวินพูดเรื่องการเปิดกว้างเรื่องการมีมนุษยธรรมต่างๆดิฉันได้สำรวจจิตใจตัวเองแล้วและดิฉันคิดว่าดิฉันยังคงมีอยู่อย่างเต็มที่ค่ะดิฉันยังคงแยกแยะได้และเรื่องนี้จะพิสูจน์ได้จริงๆไม่ใช่เพราะคำพูดของปวินที่กล่าวหาดิฉันแต่เป็นเพราะตัวดิฉันได้ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนร่วมกับสังคมคนอื่นๆอย่างแท้จริงปวินตั้งคำถามถึงความเป็นปริญญาเก้าและคุณธรรมในตัวของดิฉันดิฉันก็ใคร่จะขอตั้งคำถามถึงความเป็นศาสตราจารย์และความเป็นนักวิชาการในตัวของปวินบ้างเมื่อไหร่คะที่ปวินจะมีความเป็นนักวิชาการอย่างแท้จริงและมีเหตุผลอย่างตรงไปตรงมาในทุกเรื่องอย่างที่นางชอบใช้กับคนอื่นเมื่อไหร่จะเลิกนิสัยอย่างกระเทยอ้องยาคุมวันดีมีวิชาการแต่คืนดีก็ไร้เหตุผลจิกกัดคนอื่นไปทั่วไม่บูลลี่หน้าตาก็ดูถูกสติปัญญาคนอื่นความใจแคบและอคติส่วนตัวของปวินในหลายๆเรื่องทำให้ปวินดูเป็นคนที่มีวุฒิภาวะและเหตุผลมากกว่าคนอื่นตรงไหนคะถ้าไม่ใช่แค่เรียนสูงแล้วก็ประดิษฐ์คำพูดเป็นครั้งๆได้ดีกว่าคนอื่นก็แค่นั้นแต่พฤติกรรมก็เห็นๆกันอยู่ค่ะก็ฝากไว้แค่นี้แหละค่ะขอบพระคุณนะคะ